มาต่อกันที่สัตว์กลางคืนกันบ้างค่ะ ที่นี่มีสัตว์ที่หากินกลางคืนหลากหลายชนิดเลยค่ะ มาดูกันว่าเราจะเจอตัวอะไรบ้าง ตัวแรกเลยเจ้าโพโทรูจมูกยาว Long Nose Potoroo สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีกระเป๋าหน้าท้องขนาดเล็ก มีลักษณะคล้ายหนูผสมกับจิงโจ้ มีจมูกยาว ปากแหลมและหางยาวค่ะ พวกมันอาศัยอยู่ตามลำพัง ขุดหาอาหารจำพวกเชื้อรา รากไม้ และแมลงในเวลากลางคืน แล้วนี่ก็คือ sugar glider สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กที่มีกระเป๋าหน้าท้องอีกแล้ว มีถิ่นกำเนิดในออสเตรเลียและปาปัวนิวกินี มีความสามารถพิเศษในการร่อนจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ โดยใช้พังผืดที่เชื่อมระหว่างขาหน้าและขาหลัง พวกมันเป็นสัตว์สังคมที่หากินกลางคืน กินอาหารได้หลากหลายทั้งน้ำหวาน แมลง และผลไม้ และปัจจุบันค่ะเป็นที่นิยมเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง เนื่องจากมีรูปร่างลักษณะที่น่ารักและนิสัยขี้เล่นของพวกมันค่ะ
นี่
โอ้ยเป็นครอบครัวเลยอ่ะ
เออ ไม่เต็มเลยอ่ะไม่ตามโตแบ๊ว
ยังไม่หมดค่ะ นี่คือบิลบี้ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีกระเป๋าหน้าท้องขนาดเล็กที่อาศัยอยู่ในประเทศออสเตรเลีย มีลักษณะเด่นคือหูที่ยาวคล้ายกระต่าย จมูกยาวแหลม และมีขาที่แข็งแรงสำหรับขุดโพรง บิลบี้เป็นสัตว์หากินกลางคืนค่ะ และเป็นที่รู้จักในฐานะกระต่ายอีสเตอร์ของออสเตรเลียด้วยนะ